สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับ 10 กุมภาพันธ์ 2569 2 ทุ่มครับ มีข่าวมาเล่าสู่กันฟังครับ วิโรจน์แจ้งความกกต.ชลบุรี แจ้งความประธาน หน่วยเลือกตั้งที่ 15 จังหวัดชลบุรี และกกต.ทั้ง 7 คน ขอขอบคุณข้อมูลภาพข่าวทั้งหมดจากเพจสรยุทธ์สุทัศนจินดากรรมกรข่าวนะครับ ที่ได้ลงข่าววันนี้ นำมาอ่านให้กับท่านผู้ชมทางบ้านฟังครับ รายละเอียดของข่าวครับช่วงเย็นวันที่ 10 กุมภาพันธ์ 2569 ที่ผ่านมานะครับนายวิโรจน์ ลักขณาอดิศรนะครับอดีตสสบัญชีรายชื่อพรรคประชาชนโพสต์เอกสารแจ้งความ พร้อมข้อความผ่านเฟซบุ๊กว่าผมมาแจ้งความดำเนินคดีกับกกต.ชลบุรีประธานหน่วยเลือกตั้งที่ 15 จังหวัดชลบุรีและกกต.ทั้ง 7 คนที่สภ.เมืองชลบุรี ฐานละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ตามมาตรา 157 ของประมวลกฎหมายอาญาและมาตรา 172 ของพรบ.ปปช.เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับพร้อมกับได้ลงบันทึกประจำวันแจ้งเบาะแสให้กับรองผู้กำกับสืบสวนสภ.เมืองชลบุรี ที่อาจมีคนชั่วบางคนจัดตั้งกลุ่มอันธพาลขึ้นมาทำร้ายประชาชนและก่อเหตุความวุ่นวาย ที่สนามแบดมินตันเทศบาลเมืองชลบุรีซึ่งเจ้าหน้าที่ตำรวจและ นายวรจักร สถาพรพิญโยนายอำเภอเมืองชลบุรีรับปากว่าจะกำกับดูแลไม่ให้กลุ่มคน สารเลวทำพฤติกรรม เลวทรามต่ำช้าในพื้นที่จังหวัดชลบุรีอย่างแน่นอน สำหรับการเฝ้าระวังหีบบัตรเลือกตั้งเป็นระยะเวลา 2 วันก่อนที่จะมีการตัดสินใจจากกกต.ทางรองเลขากกต.ได้อนุญาตให้ประชาชนเข้ามาเฝ้าระวังหีบบัตรเลือกตั้งภายใต้การกำกับดูแลของเจ้าหน้าที่ตำรวจพร้อมกับติดตั้งกล้องวงจรปิดไว้อย่างดี หวังเป็นอย่างยิ่งว่ากกต.จะมีสามัญสำนึกของความเป็นมนุษย์และเร่งดำเนินการอย่างสมเหตุสมผลเพื่อให้การลงคะแนนเลือกตั้งและการนับคะแนนที่จังหวัดชลบุรีและอีกหลายจังหวัดเป็นไปอย่างสุจริตยุติธรรมแค่สิทธิของประชาชน 5 วินาทีที่กากบาทเลือกตั้งถ้ากกต.ปกป้องเอาไว้ไม่ได้ผมคิดว่าก็จะพิจารณาตัวเองได้แล้วครับอันนี้ก็เป็นข้อความที่ นายวิโรจน์ ลักขณาอดิศรอดีตสสบัญชีรายชื่อพรรคประชาชนโพสต์ทาง Facebook นะครับ ว่าได้แจ้งความ แล้วนะครับเกี่ยวกับ แจ้งความกกต.ชลบุรีประธานหน่วยและประธานหน่วยเลือกตั้ง หน่วยเลือกตั้ง 15 จังหวัดชลบุรีและกกต.ทั้ง 7 คนนะครับ ก็เป็นข่าวนำมาเล่าสู่กันฟังนะครับสำหรับท่านผู้ชมที่สนใจข่าว อย่างละเอียดก็สามารถติดตามได้จากเพจสรยุทธ์สุทัศนจินดากรรมกรข่าวนะครับสำหรับข่าว 2 ทุ่มวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ